ไปดูกิจกรรมของทางสโมสรไลออนภาค 310C ได้ร่วมกับทางสโมสรไลออนในสังกัดภูมิภาคที่ 1 และก็ภูมิภาคที่ 2 ครับ จัดกิจกรรมวันไลออนสากลบริการปี 2565 หรือ Lion Service Day 2022 ก้าวเข้าสู่ปีที่ 106 ครับ ที่โรงเรียนสมุทรปราการสโมสรไลออนสากลภาค 310C ร่วมกับสโมสรไลออนในสังกัดภูมิภาค 1 และ 2 จัดกิจกรรมวันไลออนสากลบริการปี 2565 Lion Service Day 2022 ก้าวสู่ปีที่ 106 โดยมีไลออนแมรี่หลิว สังกัดสโมสรไลออนกรุงเทพนิมิตใหม่ ฐานะประธานจัดกิจกรรมวันไลออนสากล บริการภูมิภาค 1 กล่าวรายงาน ร่วมกับไลออนราตรีแสงรุ่งเรือง สังกัดสโมสรไลออนสระแก้วอรัญญประเทศ ประธานจัดกิจกรรม โดยมีไลออนสมภพพิชัยวงศ์ผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310C เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และผู้อำนวยการไพรัตน์ก้อนคำผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรปราการกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยไลออนพงศักดิ์เกตสวัสดิวงศ์อดีตกรรมการอำนวยการไลออนสากล ไลออนสุมาลี อุ่นพงษ์เจริญสุข รองผู้ว่าการภาค 301C คนที่ 1 ไลออนธเนศเจริญชัย รองผู้ว่าการภาค 301C คนที่ 2 ตลอดจนอดีตประธานสภา อดีตผู้ว่าการภาค คณะกรรมการภาค นายกสโมสรสมาชิกไลออน และสโมสรในสังกัดพื้นที่กรุงเทพ ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ปราจีนบุรี และสมุทรปราการ นำโดยไลออนชูศรีสัตยานนท์ นายกสโมสรไลออนบางพลีสมุทรปราการ รวมทั้งหมด 23 สโมสร ก็เป็นผู้ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรม วันไลออนสากลบริการปี 2565 สืบเนื่องจากสมาคมสโมสรไลออนสากลก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปี 2460 อุดมการณ์ที่จะทำกิจกรรมคุณประโยชน์ให้กับสังคม ให้ความสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ไม่หวังสิ่งตอบแทน หลังจากก่อตั้งสมาคมแล้วก็ทำให้อุดมการณ์นี้ได้แพร่ขยายมากขึ้น จึงได้มีการจัดการประชุมใหญ่ไลออนสากลครั้งแรก ระหว่างวันที่ 8-10 ตุลาคม 2460 ที่เมืองดัลลัส ประเทศสหรัฐอเมริกา และก็มีการรับรองร่างรัฐธรรมนูญ และข้อบังคับของสมาคม กำหนดวัตถุประสงค์ จรรยาบรรณ ตลอดจนการจัดรูปแบบองค์กรสมาคมสโมสรไลออนให้เป็นมาตรฐาน สมาชิกไลออนทั่วโลก ดังนั้นจึงถือวันที่ 8 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันไลออนสากลหรือว่าไลออนบริการ และได้กลายเป็นประเพณีสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเป็นปีที่ 106 ครับ งานนี้ทางทุกสโมสรได้ร่วมแรงร่วมใจและสนับสนุนทุนทรัพย์เพื่อให้กิจกรรมเกิดขึ้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อเด็กๆและเยาวชน รวมถึงประชาชนที่มารับบริการ ก็ประกอบไปด้วยการมอบถุงยางชีพให้ครอบครัวที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ บริการฝังเข็มโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ การมอบทุนการศึกษา ตรวจเช็คโรคเบาหวานความดัน แล้วก็บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวาน ตรวจสุขภาพให้ความรู้เกี่ยวกับมะเร็ง จัดบอร์ดนิทรรศการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นิทรรศการรณรงค์การขาดแคลนโลหิต และขอรับการบริจาคโลหิต กิจกรรมสร้างอาชีพให้กับตนเอง โครงการมัดย้อม บริการตัดผมฟรี โดยช่างชำนาญการ บริการอาหารให้กับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรม แล้วก็กิจกรรมการแจกแว่นสายตาให้กับเด็กและผู้สูงอายุนะครับ กิจกรรมทั้งหมดนี้ก็ให้บริการฟรี